คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเกม Lucky God 2 นั่นเองนะทุกคนก็เกมนี้ก็มีคนดูขอมาเนาะโอเค ก็ทุนเรามา300นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเบไปที่ 5.4 ก่อนเลยแล้วกันเนาะโอเคไป ก็เกมนี้ค่อนข้างที่จะ เข้าฟรีเกมยากทุกคนยากจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นที่มันขยายดีกว่านะ น่าจะได้ทุกคน ฟรีเกมนี้ไม่ต้องหวังเลยนะเข้ายากนะเกมนี้นะทุกคน ค่อนข้างดูขนาดดีเลยนะ เอาแล้วไงมา2ตัวแล้วนะ3ตัวไม่มา เกมไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่เลยทุกคนเอาแล้วไงอันนี้ยังไงเอ่ย เต็มหน้านะ12ไม่แพงทุกคน ก็เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นเลยแหละเกมเนี้ย มันเกลือทุกคน มาอีกแล้ว สวยๆหน่อย ได้หน้าถูอีกแล้วอะ โอ้โห มาสวยๆหน่อย ชึบ โอ้โหมา2ตัว มา3ไม่ได้หรอ ชึบมาอีก2มาอีก1ฟรีเกมไม่มา คือค่อนข้างมาบ่อยนะแต่ไม่เข้านะทุกคนเข้ายากนะ คือมันก็แล้วแต่คนนะผมเองผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นนะแต่คนดูบางท่านก็ชอบเล่นเกมนี้นะทุกคนก็ แล้วแต่บางคนก็เล่นเกมไหนได้ก็เล่นเกมนั้นนะทุกคน ก็อย่าไปฝืนเล่นเนาะ ถ้าเกมไหนที่เราเล่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องเล่นนะทุกคน โอ้โห ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วแหละผมว่านะ มาเบ็ด7แล้วกันนะ ไม่ได้น่าแพงเลยอะ โอเคเดี๋ยวลอง turbo mode นะทุกคน turbo mode สัก20รอบแล้วกัน ไป มาแล้ว2ขออีก ตัวถูกอีกแล้ว16ขอ free game ได้ไหมจะหมดแล้วทุกคนเหลือ100สุดท้ายแล้วนะ ผมว่ายับแน่เลยทุกคนเกมนี้นะมาทีไรไม่เคยรอดเลยนะ เหลือ34แล้วทุกคน มาอีก2ตัว โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยไหมยังไงเอ่ย โอเคไปต่อได้หน่อยนะทุกคน สุดท้ายจริงๆแล้วนะพอดีเป๊ะๆเลย ไป เดี๋ยวมีให้ต่ออีกนิดอ่ะ เรียบร้อยทุกคน ก็เกมนี้ก็ ทำที่เห็นเลยทุกคนค่อนข้างเกลือนะ โอเคทุกคนก็เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เจ๊งนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนวันนี้ก็บายนะครับทุกคน